นะคะ เวลาที่มีข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยเราจะเอามาสร้าง head ใช่ไหมหัวท้ายนะคะเราวิดีโอใส่เข้าไปนะคะมีแต่ไฮไลท์ขึ้นเท่านั้น สมมุติว่าข่าวยาว 1 นาที เราจะตัดสั้นให้เหลือ 20-30 วินะคะเอาเฉพาะไฮไลท์นะคะหรือแม้กระทั่งรถปันสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการเล่าเรื่องราวต่างๆ เราเรียนมาแล้วนะวันนั้นมีเวิร์กช็อปที่ศูนย์ไซเบอร์วันนั้นมีเวลามาก เพราะฉะนั้นภาคบ่ายจะให้มาทำ storytelling กันวันนี้ไม่มีเวลานะคะ มันจะมีการเล่าเรื่องการเขียน wording keyword ต่างๆ ที่เล่าเรื่องราวนะคะต่างๆเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างกระเป๋ารถเมล์อย่างเงี้ย อันนี้คือเราจะต้องเขียนเล่าเรื่องโดยที่ไม่ต้องมีบทบรรยาย ใช้เสียงเพลงเข้าไปช่วยนะคะ ทุกๆอย่าง ยอดวิวมันก็จะมานะคะ มันก็มีเทคนิคเนี่ยค่ะทหารเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุโพลูนนะคะ ต่างๆ ยอดวิวก็ขึ้น อันนี้ซิลนะคะ บางทีเนี่ยเราไปเอาคลิปวิดีโอมาอย่าลืมนะคะ ต้องให้เครดิตคลิปวิดีโอตัวนั้นด้วยว่าเรามาจากไหน ไม่ใช่ของเขามาแล้วไม่ให้เครดิตเขามาเอามาจากหน่วยซิลก็ต้องขอขอบคุณใครนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นท่านผบ.ทบ.ท่านเดิมนะทำ Big Cleaning นะคะ เรามีการทำไลฟ์สด ไลฟ์สดเสร็จแล้วเอาวิดีโอไปทำอะไรคะ ตัดไฮไลท์ลงบนโซเชียล ยอดวิวก็เข้ามาอีกนะคะ อันนี้ก็เป็น target อันนี้คือ target คือทหารโดยเฉพาะเลยนะคะ ข่าวทหารช่วยน้ำท่วม อันนี้ก็เป็นบัวขาวนะคะ อันนี้ได้คลิปมาปุ๊บ ก็มาครอบหัวท้ายเลย แล้วเล่าเรื่องว่าบัวขาวทำอะไรนะคะ ช่วยอะไรประชาชนนะคะ อันนี้ก็ยอดวิว แล้วก็เบิ้ลปทุมราชนะคะ มีการร้องเพลงใช่ไหมคะ ช่วยน้ำท่วม แล้วก็มีการร้องเพลงด้วยช่วงนั้นเขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่เนาะ หรือน้องซีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หาถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในกองทัพเนี่ยเรานำมาสร้างคอนเทนต์ได้นะคะ ทั้งหมดเลย อันนี้เป็น reference ทั้งหมดที่บรรยายในวันนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยจะบอกว่า 8 ทักษะยุคดิจิทัลแค่ 8 ทักษะ อันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะปี 2020 นะคะ ให้ใช้เลยนะคะ ใช้เลยสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ ฝากไว้ 5 นาทีแล้วจบละนะคะ 1 ทักษะการแก้ปัญหานะคะ ในยุคนี้นะคะ เวลาที่เราทำงานในยุคนี้ เราจะต้องมีอะไรคะ complex problem นั่นหมายความว่ามีอะไรที่เราอยากจะลองทำให้ลองทำเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะสูญเสียโอกาสตัวนั้นนะคะ มีการคิดวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์นะคะ อันที่ 3 คือเราต้องมี creativity ความรู้ประสบการณ์สร้างเป็นไอเดียใหม่ๆ เพราะว่าจินตนาการอยู่ทุกพื้นโลกใบนี้ บางทีอะไอเดียมันไม่ได้เกิดจากการที่เราเรียนเนี่ยเหมือนเรียนในห้องนะ มันเกิดจากประสบการณ์ เกิดจากการที่เรามองเห็น เกิดจากการเรียนรู้ แล้วมันก็จะขึ้นไอเดียจินตนาการต่างๆ ขึ้นมาได้เองนะคะ นี่เป็นกำลังใจให้ นะคะ ความเป็นผู้นำและการบริหารคน คือยิ่งมีคนเก่งกับเรายิ่งดีนะ ก็ฝึกให้เขาเก่งเลย เมื่อเขาเก่งแล้วทำอย่างไรให้เขาอยู่กับเรานะ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาจะไปก็เรื่องของเขา แต่ทำอย่างไรให้เขาอะอยู่กับเรา นี่เป็นเทคนิคของนักบริหารนะคะ ในยุคใหม่ทั้งหมดนะคะ การทำงานกับคนต่างวัฒนธรรม ตอนนี้เราเจอ gap generation ถูกไหมคะ เราเจอ cross culture generation ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็เจออยู่นะคะ ชัดๆเลยม็อบเนี่ย เราเจออยู่ เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรในยุคดิจิทัลทั้งหมดนะคะ ค่ะ การควบคุมอารมณ์ต่างๆ EQ นะคะ ต่างๆ ความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ต้องถูกนำมาใช้ในยุคนี้มากๆ ทักษะการเรียนรู้ learning skill เนี่ย ช่วงที่เราเด็กๆ เป็นยังไงคะ ตอนที่เราเด็กๆ เนี่ย ครูเขาสอน แล้วเราค่อยไปทำอะไรคะ ข้อสอบ แต่ครั้นวันหนึ่งเรามาอยู่ในกองทัพ เราทำงานจริง เราได้อะไรก่อนคะ เราได้โจทย์ข้อนี้ค่ะ เราได้โจทย์จากผู้บังคับบัญชา ถูกไหมคะ จากนโยบายมา แล้วเราถึงจะเอาไปทำ แล้วเราถึงจะเกิดการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นมันจะ reverse กันหมดเลยว่าไอ้ตอนที่เราเรียนมีคนสอน แล้วเราทำข้อสอบ แต่พอชีวิตจริงในยุคนี้คือได้โจทย์มาแล้วค่อยเอาไปทำ เห็นไหมคะ มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวิธีคิดในยุคดิจิทัลจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ การเล่าเรื่องสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญในยุคนี้และเป็นข้อสุดท้ายนะคะของวันนี้ก็คือการเล่าเรื่องและการสื่อสาร storytelling เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นไงคะภาษานี้มันจับต้องได้ บางทีมันมีแต่ภาพเคลื่อนไหว แต่ถ้าไม่มีแคปชั่นต่างๆ ภาษาต่างๆ ที่อยู่ภายใต้วิดีโอนั้น มันก็ไม่สามารถที่จะสื่อภาพเหล่านั้นออกมาได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ว่านี่เป็น 8 ทักษะต่างๆ ที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น Content Creator สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ 1 key คือต้องมีอะไรคะ จินตนาการหรือ create เป็นคนที่ create มีไอเดีย เพราะฉะนั้น Big Idea จะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ชนะนะคะ AI นะคะ เพราะ AI ไม่มี creative ไม่มีอะไรคะ experience ประสบการณ์และไม่มี sense ก็คือไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนพวกเรา เพราะฉะนั้นเราชนะ AI ได้แน่นอน มีอะไรที่ AI ชนะเราไม่ได้บ้างคะ วันนั้นคลาสนู้นมีคนตอบละว่า AI ไม่สามารถทำสิ่งหนึ่งในกองทัพได้ เข้าเวรเขาตอบมาอย่างนี้ เขาบอกว่า AI เข้าเวรไม่ได้ครับ เอาก็ถูกนะ AI เข้าเวรไม่ได้ เอาแล้วถ้าเกิดอนาคตมีทหาร robot ขึ้นมาเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้เนาะ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่านะคะ มี AI มี Creative อะค่ะ ไม่มีทางที่ AI จะมาชนะเราได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการพัฒนาแล้วก็เรียนรู้อยู่เสมอ ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยสอนในเชิงลึกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ตกลงแล้ว